สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุขสาธารณะ รายการแห่งความสุขเพื่อสาธารณะกับระบบบริการสุขภาพนะคะ สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการทำงานร่วมกับชุมชนโดยโรงพยาบาล เพื่อสร้างความสุข สร้างความสัมพันธ์ในเรื่องของการพัฒนากระบวนการการดูแลผู้ป่วยกับชุมชนค่ะ และสำหรับรายการในวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ จากท่านนายแพทย์อนุวัฒน์สุภชุติกุล ผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชน สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศสบายๆนะคะ เพราะว่าหัวเรื่องของเราในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานร่วมกับชุมชนค่ะ
เราก็เลยมาอยู่ในชุมชน
ใช่ค่ะ เพื่อให้รู้สึกว่ากลมกลืนกับบรรยากาศนะคะ อาจารย์คะ จริงๆแล้วอยากจะเรียนสอบถามว่าในนามขององค์กรสรพนะคะ หรือสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลเนี่ย เข้าไปมีบทบาทอย่างไรนะคะ ในการกระตุ้นให้โรงพยาบาลเนี่ยทำงานร่วมกับชุมชนคะ
ครับเราก็มีหน้าที่ในการที่จะชี้นำทิศทางของการทำงานที่ควรจะเป็นให้กับโรงพยาบาลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลที่อยู่ในชนบทหรือว่าโรงพยาบาลที่อยู่ประจำอำเภอเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะพบว่าโรงพยาบาลต้องมีเขตรับผิดชอบที่ชัดเจนมากในการดูแลสุขภาพของคนทั้งอำเภอ และในปัจจุบันเนี่ยเราจะพบว่าปัญหาผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังมากขึ้น หรือว่ามีผู้สูงอายุมากขึ้น มีปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่าด้านสังคมมากขึ้นเนี่ย การที่โรงพยาบาลจะอยู่ในที่ตั้งอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ในการดูแลสุขภาพได้ สำเร็จเป็นผลดีนะครับดังนั้นการที่โรงพยาบาลจะออกไปนอกรั้วโรงพยาบาลแล้วไปทำงานร่วมกับชุมชนเนี่ยก็ถือว่าเป็นทิศทางการทำงานที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยแล้วก็ประเทศไทยเองก็ได้บุกเบิกการทำงานด้านนี้นะครับมา ยาวนานทีเดียวนะฮะตั้งแต่การที่ มีอาสาสมัครประจำหมู่บ้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นการที่มีแนวร่วมอยู่ในชุมชนนะฮะมีส่วนร่วมซึ่งก็ทำงานร่วมกันมาตรงนี้นะครับ
มีส่วนร่วมค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับระบบบริการสุขภาพนะคะ ลำพังถ้าเราตั้งรับอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ การขับเคลื่อนเกี่ยวกับงานสุขภาพนั้นอาจจะได้ไม่เต็มที่ ทีนี้มันมีความแตกต่างกันอย่างไรคะอาจารย์ ระหว่างการทำงานอยู่ในโรงพยาบาล กับการที่ลงไปทำงานกับชุมชน บุคลากรยังเป็นกลุ่มเดียวกัน แนวทางในการทำเหมือนกัน เป็นเรื่องของการส่งเสริมหรือการรักษา มันต่างกันอย่างไรคะอาจารย์
ครับเราจะมีคำพูดกันที่เข้าใจง่ายๆนะครับคือว่าเวลาที่ทำงานกับชุมชนเนี่ยก็คือว่าเราทำให้คือเราไปให้บริการไปจัดบริการให้ในชุมชนเช่นอาจจะไป
ค่ะ
ตั้งคลินิกหรือว่าไปออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะครับ
อ๋อค่ะ
กับอันที่2คือว่าเราร่วมกันทำก็คือว่านอกจากที่เราจะไปทำให้แล้วเนี่ยชุมชนก็เข้ามามีส่วนร่วม
อืม
เช่นอสม.เข้ามามีส่วนในการที่จะคัดกรอง
ค่ะ
ผู้ป่วยหรือว่ามาร่วมในกิจกรรม ในการจัดคลินิกร่วมกันตรงนี้
ค่ะ อื
กับอันที่3ก็คือว่าเราหนุนเสริมให้ชุมชนเนี่ยทำด้วยตนเอง
ม อืม
ตรงนี้ก็คือว่าความเป็นเจ้าของเนี่ยก็จะเป็นของชุมชนนั่นแหละ เราก็ต้องไปพัฒนาศักยภาพความสามารถให้ชุมชนเนี่ยสามารถทำอะไรบางอย่างได้ด้วยตนเองนะครับทีนี้ในงานที่ทำของโรงพยาบาลเนี่ยเราจะพบว่านอกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยขณะนี้เนี่ยก็ยังจะมีรพสต.ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลผู้ป่วย
ค่ะ ค่ะ
ในต่อเนื่องจากโรงพยาบาลนะครับรพสต.โดยที่เรา เมื่อก่อนนี้เรียกว่าสถานีอนามัยเนี่ยนะครับก็เป็นการมาเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ค่ะ
แล้วเราก็มีอสม.ในพื้นที่เนี่ยนะฮะก็ทำงานตรงนี้ต่อเนื่องกันงั้นการดูแลก็จะเป็นการดูแลที่
อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือ การที่เราออกไป คือถ้าผู้ป่วยมาที่หาได้เราเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการทำงานในรั้วเรา
ค่ะ
แต่พอออกเป็นนอกรั้วเนี่ยเราก็มีตั้งแต่การที่เราไปเยี่ยมบ้านไปดูแลผู้ป่วยที่บ้านนะฮะที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
home care
ค่ะ Home Health
หรือว่าการที่จะพยายามที่จะ สร้างความสามารถให้ผู้ป่วยและครอบครัวสามารถดูแลตนเองได้ตอนนี้ก็เป็น self care ดูแลตนเอง แล้วก็ในบางเรื่องเนี่ยไม่ได้ดูแลเฉพาะผู้ป่วยแต่ละรายแล้วล่ะแต่ว่าเป็นการมองภาพรวมของปัญหาสุขภาพในชุมชนเช่น
อืม
มีปัญหาเรื่องน้ำเสียมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม ยาฆ่าแมลงหรือว่าปัญหาทางสังคมเช่นการบริโภคสุรายาสูบอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ชุมชนก็สามารถจับเอาประเด็นเหล่านี้ขึ้นมาเป็นประเด็นที่จะนำมาแก้ปัญหาตัวเองได้ โดยที่โรงพยาบาลทำหน้าที่อะไรนะครับโรงพยาบาลก็จะทำหน้าที่ในการที่จะ หนึ่งคือว่า ให้ข้อมูลนะฮะ
ค่ะ
คืนข้อมูลให้ชุมชนนะโรงพยาบาลบอกว่าคืนข้อมูลให้ชุมชนเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นที่ที่รวบรวมปัญหาสุดท้ายเมื่อเกิดปัญหาสุขภาพเนี่ยก็ผู้ป่วยก็จะมาที่โรงพยาบาล เราก็จะมีข้อมูลเหล่านี้นะที่จะไปบอกเขาว่าเนี่ยขณะนี้ชุมชนมีความเจ็บป่วยอะไรมากแล้วก็ที่ไหนเป็นกันมากอะไรต่างๆตรงนี้นะครับก็คืนเข้าไปให้ชุมชนก็เอาข้อมูลไปพิจารณา แล้วก็ตัดสินกันว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่ก็อยากแก้ โรงพยาบาลก็จะถอยออกมาเป็นผู้ที่จะคอย support คอยให้การสนับสนุนคอยให้ความช่วยเหลือเนี่ยเมื่อชุมชนรู้สึกว่า เอ๊ะถึงทางจะหาคำตอบในการแก้ปัญหาเรื่องนี้อยากทำแล้วแต่ว่าวิธีแก้ปัญหาตัวนี้มีวิธีอะไรได้บ้างเนี่ยก็ทางโรงพยาบาลก็เป็นฝ่ายที่ให้ข้อมูลช่วยเหลือนะครับ แล้วก็การตัดสินใจก็แล้วแต่ว่าชุมชนมีวุฒิภาวะแค่ไหน ถ้าเริ่มต้นก็อาจจะช่วยกันตัดสินใจแต่ถ้าชุมชนเก่งแล้วเนี่ยก็ชุมชนก็อาจจะตัดสินใจเองว่าอยากจะเลือกทำอะไร
ค่ะ
ครับ
ค่ะจะเห็นได้ว่านะคะเรื่องของการดูแลสุขภาพนั้นนะคะไม่สามารถทำได้โดยที่ใดที่หนึ่งและที่สำคัญการดูแลสุขภาพนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุคลากรทางสาธารณสุขเท่านั้นนะคะประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมค่ะและที่สำคัญตอนนี้มีคำว่าชุมชนสุขภาวะค่ะอาจารย์พอจะให้นิยามหรือให้ความหมายหรือความสำคัญกับคำว่าชุมชนสุขภาวะได้อย่างไรคะ
ตรงนี้มีความหมายในเชิงทั้งที่เป็นเป้าหมายและกระบวนการ
ค่ะ
ครับที่ว่าเป็นเป้าหมายคือว่าเป้าหมายคือมองสุขภาวะของชุมชนโดยรวมทั้งชุมชน
อืม
คือไม่ได้มองเฉพาะเพราะคนใดคนหนึ่ง หรือไม่ได้มองว่า ไม่เจ็บป่วย แต่มองถึงการมีสุขภาพดี เวลาที่พูดถึงสุขภาวะคือมามองการที่มีสุขภาพดี ซึ่งสูงมากกว่าการที่ไม่เจ็บป่วย
อืม
แต่ว่าสุขภาพดีทั้งกายใจสังคมสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยร่วมกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับถ้ามองในแง่ของกระบวนการก็คือว่าการที่จะไปสู่ภาวะนั้นได้เนี่ยเกิดจากการมีส่วนร่วมของคนทั้งชุมชนเข้ามา
อื
ซึ่งการที่คนทั้งชุมชนเข้ามาร่วมมือกันนั้นเนี่ยก็ทำให้สามารถที่จะ
ม
จับประเด็นที่เป็นปัญหา ในความรู้สึกของชุมชนจริงๆที่เขาเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญ แล้วถ้าเราทำให้ชุมชนที่รู้สึกว่าเรื่องนี้สำคัญแล้ว มีความเป็นเจ้าของลงมาทำงานตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะได้ผลดีกว่าคนที่ ถูกยัดเยียดหรือว่าถูกให้คนอื่นมาบอกให้ทำหรือว่าคนอื่นบอกว่าเรื่องนี้สำคัญ
อืม
เพราะตัวเราเป็นคนบอกเอง เราเห็นคุณค่าความสำคัญเรื่องนี้เอง นั่นความหมายของชุมชนสุขภาวะเนี่ยก็จะอาจจะมองได้ทั้งสองแง่ตรงนี้ ซึ่งแต่ละที่ก็แล้วแต่นะครับ แต่ละที่อาจจะไปทำในวิธีการที่ต่างกันแล้วแต่ว่ามีความพร้อมของโรงพยาบาลและชุมชนในด้านไหนบ้าง
ค่ะก็จะเห็นนะคะว่าตอนนี้หลายๆที่นะคะเริ่มมีตัวอย่างในเรื่องของตำบลสุขภาวะอำเภอสุขภาวะบ้างนะคะซึ่งจริงๆแล้วคงไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของโรงพยาบาลกับประชาชนน่าจะมีองค์กรที่เกี่ยวข้องนะคะในส่วนต่างๆที่อยู่ในอำเภอหรืออยู่ในชุมชนนั้นความเกี่ยวข้องนอกจากโรงพยาบาลรพสตซึ่งเป็นโรงพยาบาลสุขภาพตำบลแล้วนะคะสร้างเสริมสุขภาพตำบลแล้วอาจจะมีในกลุ่มของอบตอบท อำเภอหรืออะไรส่วนๆต่างๆเหล่านี้ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
ก็จะมีส่วนเข้ามาร่วม แล้วก็จะมีกลไกนะฮะมีกลไกในการที่เข้ามาร่วมมือกัน
ค่ะ
เช่น บางพื้นที่อาจจะใช้กลไกที่เรียกว่าธรรมนูญสุขภาพ
อืมค่ะ
อาจจะเป็นธรรมนูญสุขภาพประจำตำบลอะไรเงี้ยนะครับที่จะทำให้
ค่ะ
คนที่อยู่ในชุมชนนั้นเนี่ยได้เข้ามาร่วมกำหนดว่าทิศทางหรือว่าเป้าหมายหรือว่ากฎกติกาต่างๆในเรื่องสุขภาพนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะทำให้การทำงานต่างๆนั้นง่ายขึ้น
อืม
คือลำพังเจ้าหน้าที่ใน
โรงพยาบาลอืม
ระบบ ในโรงพยาบาลหรือว่าในระบบสาธารณสุขเนี่ยนะฮะจะไปดูแลทั้งหมดเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่จะดูแลได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุมนะครับแต่เมื่อชุมชนเข้ามาร่วมมือเนี่ยก็จะทำให้เป็นหูเป็นตาช่วยกัน แล้วก็ เป็นการรวมพลังกันนะฮะ พอมีไม่ว่าใครจะคิดขึ้นมาเนี่ยก็ที่เหลือก็จะเข้ามาช่วยกัน ทางโรงพยาบาลเป็นฝ่ายคิดทางชุมชนก็เข้ามาช่วย ทางชุมชนเป็นฝ่ายคิดโรงพยาบาลก็เข้ามาช่วย
ค่ะ
แล้วก็นอกจากสองฝ่ายนี้แล้วก็ยังมี อย่างที่ว่านะฮะมีทางด้านท้องถิ่นทางด้าน
ค่ะ
ชุมชนกลุ่มต่างๆ กลุ่มพลังต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมกันอันนี้เป็น อะไรที่เห็นผลที่ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ค่ะและในวันนี้นะคะเรามีโรงพยาบาลที่ต้องบอกว่าเป็นโรงพยาบาลที่ทำงานร่วมกับชุมชนค่ะอยากให้อาจารย์ได้พูดถึงโรงพยาบาลนี้สักนิดหนึ่งโรงพยาบาลนี้ชื่อว่าโรงพยาบาลวังน้ำเย็นค่ะ
ครับผมเชื่อว่าทุกท่านคงได้ยินกิตติศัพท์ของโรงพยาบาลนี้เป็นอย่างดีนะครับในฐานะที่เป็น โรงพยาบาลที่เป็นผู้บุกเบิกเรื่องการแพทย์แผนไทยแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลเนี่ยด้านหลังของโรงพยาบาลนี้ก็จะเป็นป่าสมุนไพรเลยนะครับเป็นป่าจริงๆแล้วก็มีสมุนไพรที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลก็มีความมุ่งมั่นนะฮะทั้งผู้บริหารและก็ทีมงานก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาคุณภาพและเรียนรู้ในการที่จะนำเอา ประเด็นต่างนั้นเนี่ยนะครับ มาพัฒนาต่อเนื่องนะฮะ เป็นโรงพยาบาลที่ทีมงานก็มีความใส่ใจ ในความรู้สึก ใน ปัญหาที่ละเอียดอ่อนของผู้ป่วยนะครับเช่นเมื่อ มีผู้ป่วยวัณโรคเข้ามาเนี่ยมีสมัยหนึ่งที่โรงพยาบาลที่กระทรวงเนี่ยกำหนดว่า ผู้ป่วยวัณโรคจะต้องได้รับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลระยะหนึ่งเนี่ยนะครับโรงพยาบาลก็ได้รับรู้ถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยว่าผู้ป่วยมีปัญหาทางด้านจิตใจอะไรบ้างในการที่ต้องถูกเก็บตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้
ค่ะก็ต้องบอกว่าท่านผู้อำนวยการได้เล่าให้เราฟังจนพวกเราทุกคนอยากรู้จักโรงพยาบาลวังน้ำเย็นค่ะและแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลวังน้ำเย็นที่จะมาให้สัมภาษณ์บทสัมภาษณ์กับเราแล้วก็พูดคุยกับเราค่ะแต่ว่าช่วงนี้เราคงจะต้องพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกับเรื่องราวของโรงพยาบาลวังน้ำเย็นด้วยกันค่ะ ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับรายการสุขสาธารณะค่ะเชื่อแน่ว่าหลายคนนะคะคงอยากจะรู้จักแล้วก็ได้สัมผัสนะคะบรรยากาศของการทำงานร่วมกับชุมชนกับโรงพยาบาลวังน้ำเย็นค่ะเดี๋ยวเราจะไปติดตามฟังบทสัมภาษณ์นะคะที่ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะได้กรุณาให้สัมภาษณ์แล้วก็ให้ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานร่วมกับชุมชนกับคนโรงพยาบาลค่ะ
ก็ที่เราทำก็คือให้ข้อมูลสุขภาพเขากลับไปก่อน ว่าบ้านเรามีอะไรกันบ้างนะมีโรคอะไรมีความ <coughs> สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในปัจจุบันคืออะไรสิ่งที่เขาจะต้องกังวลในอนาคตคืออะไรเบาหวานความดันไหมผู้สูงอายุหรือเปล่าแล้วก็ชุมชนต้องคิดเองละนี่คือสิ่งที่เราจะค่อยๆเริ่มทำค่อยๆเริ่มทำจากการที่อาจจะเมื่อก่อนจะสั่งให้ทำอันนี้แต่ตอนนี้เราต้องดึงชุมชนให้เข้มแข็งขึ้นให้ข้อมูลให้ความคิด แล้วก็ให้เขาคิดมาว่าเขาอยากทำอะไรอะไรที่อยากสนับสนุนได้เราจะช่วยแต่เขาต้องเดินได้ด้วยตัวเองเป็นหลักนี่ก็คือหลักการที่เราจะให้ทำงานให้ชุมชนเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ทำงานในโรงพยาบาลมันก็ไม่เห็นนะไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นไม่รู้จักบ้านคนไข้ไม่รู้จักว่าเขาอยู่ยังไงพูดไปเขาทำได้เปล่าก็ไม่รู้ อยากรู้ต้องทำอะไรก็ต้องลงไปอ่ะ ถ้าลงไปปุ๊บ ลงไปตามรพ.สต.ไป ที่บ้านผู้ป่วยไปในชุมชนที่ยากลำบากนะครับเราก็จะเข้าใจว่า คนไข้มาไม่ได้ ก็มี คนไข้ไม่อยากมาโรงพยาบาลก็มี แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ให้เขายังไง เราก็ต้องพัฒนาโครงการต่างๆขึ้นมา ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือจะเป็น ยกโรงพยาบาลลงชุมชนใกล้บ้านใกล้ใจได้คุณภาพ แล้วก็หลักการทำงานกับชุมชนทุกส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนท้องถิ่น เทศบาลอบท โรงเรียนหรือส่วนอื่นๆที่เราดูกันมาตลอดเนี่ยคือหลักการคือทำงานชุมชนพาคนเรียนรู้ ให้เขาเรียนรู้ตัวเอง เรียนรู้กับผู้ที่ร่วมงาน แล้วก็ถ้าเราเข้าอกเข้าใจกันเนี่ยรู้ว่าความยากลำบากในส่วนต่างๆเป็นอย่างไร แล้วก็จะพัฒนาร่วมกันได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะตอบสนองกับชุมชนของเขาเองจริงๆ การใช้มาตรฐาน HA ควบคู่กับชุมชนนะครับ ก็ในส่วนนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานใดๆนะ หลักการหรือแก่นแท้มันคล้ายๆกัน คือต้องเรียนรู้ปัญหา หาสาเหตุปัญหา ทำแก้ไขและรับผลของมัน ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคหรือจะเป็น PDCA หรือจะเป็น 3P ก็ตามนะครับ ในโรงพยาบาลเราใช้ HA ในชุมชนเราก็ใช้ PCA หรือจะใช้ DHS หรือจะใช้ชื่ออะไรก็ตาม สรุปว่าเราต้องเริ่มที่ปัญหา ปัญหาชุมชนกับปัญหาโรงพยาบาล ถ้ารับรู้ซึ่งกันและกันจะนำมาสู่การวางแผนร่วมกัน แล้วก็พัฒนาแนวทางนี้ร่วมกัน ต้องทำด้วยนะ เพราะถ้าไม่ทำปุ๊บเราจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราวางแผนไม่ดีหรือเปล่า อีกอันที่สำคัญที่สุดคือผลลัพธ์ดีไม่ดีเราไม่เคยว่ากันนะเราบอกทำไม่ดีทำแล้วผลลัพธ์ไม่ดี ก็เรียนรู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ได้แก้ปัญหาเรา แต่ถ้าทำแล้วผลลัพธ์มันดีก็เรียนรู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่แก้ปัญหาให้เราได้ แล้วเราจะทำอะไรต่อกับมันอีก ผมว่าทุกอย่างในการทำงานในโรงพยาบาลหรือในชุมชนเนี่ยอย่างที่บอกครับทำงานชุมชนพาคนเรียนรู้เนี่ยมันมีการเรียนรู้พัฒนาต่อเนื่อง จะใช้ HA เข้ามาเนี่ยเป็นส่วนเหมือนเป็น หลักการในการดำเนินการพัฒนา พอโรงพยาบาลเข้าใจ โรงพยาบาลจะเปิดรับชุมชน ซึ่งชุมชนเขาก็พร้อมที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกับพวกเราอยู่แล้ว เพราะชุมชนจริงๆแล้วเขาถามว่ามีกำลังทรัพย์หรือไม่ มีความรู้หรือไม่ มีศักยภาพหรือไม่ เขาไม่มี เขามีอย่างเดียวคือทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่า แต่ถ้าเราหาบุคคลเหล่านี้เข้ามาสู่กระบวนการของเรา เชื่อมโยงระบบงานต่างๆให้ดีได้ ผมว่ามันก็คงจะพัฒนาร่วมกันได้ HA ก็คงจะเป็นเครื่องมือที่ ขับเคลื่อนได้ ชื่อมันบอกแค่ว่า Hospital Accreditation เนาะ แต่จริงๆแล้ว Hospital มันต้องครอบคลุมในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ผมว่างานชุมชนก็คงจะใช้เครื่องมือนี้สามารถดำเนินการได้โดยที่ ไม่ได้สร้างความลำบากหรือว่า ไม่มีความ ติดขัด หรือว่าเอ๊ะขัดแย้งไหม HA Hospital กับชุมชน ถ้าเข้าใจหลักการผมว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องที่ทำงานกันได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ประชาชนก็จะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน
เกิดการเปลี่ยนแปลงคือเรื่องการกินอยู่นะครับ ก็ จากที่เคยซื้อผักจากข้างนอกมากินกัน ก็ พยายามที่จะจัดการตัวเองคือปลูกเองรับทานเองเพื่อป้องกันสารพิษที่จะ เข้าสู่ร่างกายต่างๆนะครับทำให้สุขภาพดีขึ้นครับก็ต้องขอบคุณทางท่านผอ.โรงพยาบาลวังน้ำเย็นผู้อำนวยการนะครับแล้วก็คณะทีมแพทย์ทีมพยาบาลต่างๆที่เข้ามา ทำให้ชาวบ้านรู้จักการดำรงชีวิต การใช้ชีวิตที่ว่าไม่อยู่ แล้วก็การรู้จักรักษาสุขภาพ ตัวเอง ให้ดีขึ้นแล้วก็ ทำให้การ ปลูกผักการอะไรทำให้เกิดรายได้นะครับทำให้เกิดรายได้ขึ้นในชุมชนหลังจากที่เรารับทานเองแล้วกินเองแล้วเหลือเราก็ส่งนำจำหน่ายที่ศาลากลางหมู่บ้านเป็นการแลกเปลี่ยน ของที่เรามีอยู่เปลี่ยนเป็นเงินเปลี่ยนเป็นของอื่นเข้ามาในครัวเรือนของเราประมาณนั้นครับ
ปกติเนี่ยเราก็ทำงานกับชุมชนด้วยบริบทของวังน้ำเย็นเนี่ยเราค่อนข้างจะมีต้นทุนสูงกับชุมชนที่ดี แต่สิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือกระบวนการคุณภาพเนี่ยเราลงมาจากเดิมเราอาจจะทำไปเรื่อยๆ โดยที่เรายังไม่ได้มีเป้าหมายอย่างชัดเจนว่าเอ๊ะเราต้องกระบวนการ 3P เนาะเราเอาที่เป็นปัญหาเนี่ยเรามาทบทวน แล้วเราก็มาวางวัตถุประสงค์ว่าเอ๊ะเราจะทำเพื่ออะไรแล้วเสร็จแล้วมีกระบวนการและวัดผลลัพธ์นั้นสิ่งที่เราเห็นชัดเจนว่าเรากระบวนการของ HA มาเนี่ยเราก็จะทำกันอย่างมีความเป้าหมายว่าเอากระบวนการ 3P มาจับ แล้วก็รวมให้เห็นถึงผลลัพธ์ จากเดิมเราอาจจะทำไปแล้วก็ทำรู้สึกว่ามันดีเนาะแต่เราไม่ค่อยได้วัดผลกันค่ะพอเราเอากระบวนการ HA มาแล้วเนี่ยเราจะเห็นผลอย่างชัดเจนว่าเราทำแล้วผลลัพธ์เป็นยังไง มันตรงกับที่เราตั้งแต่ปัญหาแล้วก็วัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ไหมกระบวนการแต่ละกระบวนการถ้าเราทำเนี่ยเราพบว่าเรามีปัญหาอะไรเราก็มาทบทวนกัน แล้วก็มาทำกันใหม่เป็น CQI ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือเรานำกระบวนการของ HA มาใช้ค่ะ
ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะเชื่อแน่ว่าหลายคนคงจะได้เรียนรู้นะคะแล้วก็เข้าใจบทบาทของโรงพยาบาลที่ทำงานร่วมกับชุมชนจากโรงพยาบาลวังน้ำเย็นค่ะนับเป็นความประทับใจนะคะที่เราเห็นความผูกพันของคนในชุมชนที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการพัฒนาในระบบบริการสุขภาพค่ะคงต้องกลับมาคุยกับท่านผู้อำนวยการอีกสักครั้งนะคะว่าการทำงานร่วมกับชุมชนในลักษณะนี้นะคะที่โรงพยาบาลก้าวเข้าไปทำงานร่วมกับชุมชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลโรคต่างๆแล้วเนี่ย ประชาชนเนี่ยจริงๆแล้วเขาได้รับประโยชน์ไหมคะกับการที่โรงพยาบาลก้าวออกไปสู่ชุมชนอย่างนี้ค่ะอาจารย์
ครับก็ตรงนี้คงมองประโยชน์ที่เกิดขึ้นทั้งทางด้านของตัวผู้ป่วยเองนะฮะแล้วก็ทางด้านของชุมชนเอง
ค่ะ
ในส่วนของผู้ป่วยแต่ละรายเองเนี่ยก็การที่ดูแลใกล้บ้านเนี่ยมันก็เราคงเคยได้ยินฮะใกล้บ้านใกล้ใจเนี่ยก็จะรู้สึกมีความอบอุ่นมีความสุข
ค่ะ ใกล้บ้านใกล้ใจใช่ค่ะ
แล้วคนที่ดูแลก็จะได้เกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นนะฮะในฐานะที่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ประเด็นปัญหาต่างๆเนี่ยก็ถ้าเราทำให้ผู้ที่ดูแล มีความสามารถเนี่ยเขาอยู่ใกล้ชิดเนี่ยเขาจะเห็นปัญหาแล้วเขาจะสามารถที่จะ ปรึกษาได้ว่าคนไข้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
ส่วนในด้านของชุมชนเองก็อย่างที่เรียนนะครับว่า สิ่งที่อาจจะมองไม่เห็นเลยคือว่าเราไปปลุกให้ชุมชนเห็นความสำคัญเรื่องสุขภาพแล้วก็เป็นเรื่องที่เริ่มมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งขึ้นมา จากถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อ 10-20 ปีก่อนเนี่ยเวลาเราไปพูดกับชุมชนเนี่ยชุมชนจะพูดถึงเรื่องของปากท้อง
อ
ว่าปัญหาที่ต้องการพัฒนาเนี่ยคือเรื่องปากท้อง
ืม ค่ะ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยสามารถนำมาเรื่องสุขภาพเนี่ยมาเป็นตัวตั้งต้นในการพัฒนาได้แล้วมันจะย้อนกลับไปในเรื่องของเรื่องเศรษฐกิจสังคมได้นะครับ
สุขภาพเข้าไป ค่ะ
แล้วในการพัฒนานั้นถ้าชุมชนมีส่วนร่วมนะฮะก็เกิดการพัฒนาที่ตรงประเด็น คือไม่ใช่ว่ามีนโยบายไปจากส่วนกลางแล้วก็ต้องทำนะฮะแต่ว่ามันเกิดขึ้นมาจากความคิดที่ชุมชนเห็นปัญหาตรงนี้ด้วยตนเองนั่นก็เป็นประเด็นเป็นปัญหาที่ตรงประเด็น และวิธีการแก้ปัญหาก็ด้วยมือของชุมชนเองก็ทำให้วิธีการแก้ปัญหานั้นสอดคล้องกับวิถีชีวิต แล้วก็จะมีความยั่งยืนนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นแบบไฟไม่ฟาง
อืม
ยิ่งการมีส่วนร่วมจากทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆซึ่งมีทรัพยากรมากมายเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้เข้ามาเอื้อต่อการที่ประชาชนจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยหรือว่าเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์อะไรต่างๆนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าความช่วยเหลืออื่นๆทั้งหลายนะครับก็สามารถที่จะมีได้ไม่จำกัด
ค่ะก็จะเห็นได้ว่านะคะโรงพยาบาลได้ไปชวนชุมชนทำเรื่องราวต่างๆมากมายเราอยากจะมองอีกมุมหนึ่งค่ะอาจารย์แล้วเรื่องราวต่างๆมากมายที่ประชาชนหรือชุมชนเองเนี่ยเขาได้สัมผัสจากโรงพยาบาลแล้วเขาอยากจะสะท้อนกลับคืนไปให้โรงพยาบาลว่าเอ๊ะบางเรื่องนั้นในบริการของโรงพยาบาลเนี่ยน่าจะสามารถปรับให้สอดคล้องกับสิ่งที่ชุมชนต้องการได้ประเด็นนี้อาจารย์คิดว่ามีความสำคัญไหมคะ
ตอนนี้มีความสำคัญเช่นเดียวกันแล้วเมื่อไปทำงานใกล้ชิดกันเนี่ยประเด็นเหล่านี้จะถูกถ่ายทอดออกมาได้ง่ายขึ้นด้วยความไว้วางใจแล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ อืม
สิ่งที่พูดออกมานั้นเนี่ยจะได้รับการนำไปปรับปรุงเนี่ยก็จะชุมชนก็อยากที่จะบอกเล่าให้โรงพยาบาลมีการปรับปรุง
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะ ความฝันก็คือว่าเราอยากเห็นความรู้สึกว่าชุมชนมีความรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของโรงพยาบาล ไม่ใช่โรงพยาบาลเป็นอะไรที่แปลกแยกไปตั้งอยู่ในชุมชนแต่ว่าเขามีสิทธิ์มีส่วนในการที่จะ ทำให้โรงพยาบาลเป็นอย่างที่เขาต้องการ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีจริงๆนะคะสำหรับวันนี้สอดคล้องกับในสิ่งที่ประชาชนและหลายๆคนต้องการค่ะที่อยากจะเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพแต่การที่เราจะเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพและมาตรฐานนั้นประชาชนเองมีความสำคัญค่ะที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างระบบบริการนั้นให้เป็นมาตรฐานและประชาชนเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญที่จะเป็นหนึ่งนะคะในการเป็นเจ้าของระบบบริการสุขภาพนั้นโดยการมีส่วนร่วมของกันและกันค่ะสำหรับรายการในวันนี้นะคะต้องบอกว่าขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะกับท่านผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนท่านนายแพทย์อนุวัฒน์สุภชุติกุลขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
เราจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะกับเรื่องราวดีๆรายการแห่งความสุขเพื่อสาธารณะกับระบบบริการสุขภาพสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนผู้สนับสนุนให้เกิดรายการดีๆเช่นนี้ค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ